เทรนด์กินคลีนกำลังมาแรง แล้วแม่แม่ท้องป่องอย่างเรากินได้ไหม มาหาคำตอบกันในนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ อาหารคลีนเรียกได้ว่าเป็นเทรนด์สำหรับคนรักสุขภาพ แล้วแม่ท้องทานอาหารคลีนได้ไหม จริงๆแล้วการทานคลีนนั้นนอกจากเสริมสุขภาพที่ดีแล้ว ยังเป็นการช่วยควบคุมน้ำหนักไปในตัวค่ะ อาหารคลีนคืออะไร สำหรับอาหารคลีนคืออาหารที่เน้นวัตถุดิบที่สะอาดสดใหม่ ไม่ปะปนสารต่างๆ เช่น ผงชูรส สารกันบูด และการแต่งกลิ่น ซึ่งเป็นการกินอาหารที่แทบไม่ผ่านการปรุงรสใดๆเลยค่ะ เหมือนการกินอาหารสมัยก่อน เมื่อจับปลาแล้วก็นำมานึ่งกินกับข้าวได้เลย หรือเด็ดผักกินจากต้น และที่สำคัญการกินคลีนต้องลดการทานเนื้อแดงเช่นกันค่ะ ได้แก่เนื้อหมูและเนื้อวัว อาหารคลีนคนท้องกินได้ไหม แน่นอนว่าอาหารคลีนแม่ท้องทานได้แน่นอนค่ะ และยังมีผลดีมากๆในเรื่องอาหารที่ปรุงสุกสะอาดปลอดภัยกับทารกในท้องแน่นอน แต่อาหารคลีนในบางเมนูคุณแม่ต้องคำนึงให้ดีด้วยนะคะ ว่าในหนึ่งจานจะมีสารอาหารที่ครบโภชนาการหรือไม่ โดยมีหลักการตามนี้เลยค่ะ หนึ่ง ต้องไม่ขาดโปรตีน อาหารคลีนส่วนใหญ่มักจะงดเนื้อสัตว์ค่ะ แต่โปรตีนสำคัญกับการเติบโตของลูกในท้องมาก อาหารคลีนที่เหมาะกับคุณแม่ จึงจะเป็นพวกเนื้อหมูไม่ติดมัน เนื้อปลา ไข่ไก่ อกไก่ เต้าหู้ขาว รวมไปถึงโปรตีนจากนม นมถั่วเหลือง และถั่วงอกค่ะ สอง ผักผลไม้ต้องสะอาดแน่นอนค่ะว่าเมนูคลีนส่วนใหญ่จะต้องกินผักและผลไม้แบบสดๆ ซึ่งคุณแม่ควรนำมาล้างให้สะอาดก่อนทาน หรือเลือกร้านที่ทำสะอาด เพราะเมนูที่ปลอดภัยจากสารพิษจะยิ่งเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกในท้องค่ะ สาม แคลอรี่ห้ามน้อยเกินไป แม่ท้องในแต่ละวันควรได้รับโภชนาการครบ ห้า หมู่ค่ะและต้องมีไขมันดี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นแคลอรี่เพิ่มพลังงานให้คุณแม่ ในหนึ่งเมนูควรมีน้ำมันที่เป็นโอเมก้าทรี เช่น น้ำมันตับปลา เพิ่มให้ร่างกายครบโภชนาการค่ะ สำหรับอาหารคลีนสามารถเลือกทานได้ในทุกเพศและทุกวัย แต่สำหรับคนท้องต้องคำนึงถึงโภชนาการเป็นหลักค่ะ อาหารคลีนที่ทานได้หากมีสารอาหารครบ ก็จะยิ่งเสริมการเติบโตของลูกในท้องค่ะ คัดสรรอาหารที่ดีต่อสุขภาพเพื่อลูกในท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย